หอมหอมครับพี่น้อง ราดข้าวสวยร้อนๆครับ ก็ต้องเสียทัพพีเลยนี่ สุดยอดเลยเนี่ย เนี่ยพวงไข่ครับ สดบังพวงไข่ วันนี้ขอเสนอเมนู หมกหม้อพวงไข่พี่น้อง ไปไปเบิ่งกัน มาดูเครื่องครัวครับพริกตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอม แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวจะมีเสริมหอมหัวแดงน้ำอีก ตะไคร้พอประมาณครับเอาพอประมาณ เดี๋ยวเขาสิโขกใส่หลายมันจะขึ้น ใส่จากสามหัวพอ โขกเครื่องที่เขาสิตำลงไปครับพี่น้อง พริกจินดาครับใส่ลงไปเลย หอมแดง ใส่ลงไป ตะไคร้ครับตะไคร้ที่เขาซอยลงไปเนี่ยใส่ลงไปเลย นี่โขกปนกันไป เพื่อความหอมของเครื่องเนี่ยเอาใบมะกรูดน้อยนึงเพื่อโขกลงไปมันสิปนกับเครื่องครับผม รากผักชีหน่อยนึง โขกให้ละเอียดครับ หลักการโขกบ่ต้องเอาละเอียดครับครับเพราะนี่เพราะอันนี้สดเครื่อง สำเนียงพอดีครับ หลังจากโขกเครื่องครับมาเสร็จแล้ว นำเครื่องลงไปเลย นี่เขาจะหมกหม้อเข้าไป นี่ ใบมะกรูดครับใส่ลงไปอีกรอบ ผงนัวครับผงนัว น้ำปลาครับ ขาดบ่ได้ครับผมนี่ น้ำปลาเหยาะลงไปเลยเพื่อความนัว นี่แหละความนัวกลมๆครับน้ำปลาร้านี่สุดยอด จากสูตรโบราณก็เลยเพิ่มมาหน่อยหนึ่งครับน้ำมันหอย อันเนี้ย กลมๆอีกรอบหนึ่งครับน้ำมันหอย เสร็จแล้วนะครับผมคลุกเคล้าเนี่ย เข้าให้เข้าเครื่องเลย คลุกเคล้าให้เข้าเครื่องเราห่อก็จะไป หมกหม้อข้างเตาเลยครับพี่น้อง สุดท้ายสุดท้ายอีหลีเลย น้ำล้างครก นี่ สูตรเด็ด เขาบอกว่าถ้าใส่น้ำล้างครกแล้วมันสิกลมกล่อมนัวอำลำพี่น้อง ไปไปลงเตากัน ลงเตาครับพี่น้องติดเตาเลย นี่ หมกไว้นี่นะครับนี่นี่คือการว่าหมกหม้อ นี่นะเขาเรียกว่าหมกหม้อครับ ปล่อยให้น้ำเดือดเลยครับพี่น้อง ไม่มีข่าว ปิดฝาไว้ครับ สิบนาทีผ่านไปมาเบิ่งครับพี่น้อง โอ้โห หอมห่วยๆเลยไอขึ้น สุดยอดเลย หมกหม้อนะครับหมกหม้อพ่วงไข่ รออีกพักหนึ่ง นี่ครับหลังจากเข้า หมกหม้อเสร็จที่ปรุงเครื่องลงไปเนี่ย ไม่ต้องปรุงอย่างหลายเลยครับไม่ได้ปรุงเพิ่มอีกเลยมีแต่สิเติมน้ำ ความนัวที่เขาเห็นลงไปแรกๆเนี่ยไม่ต้องปรุงอย่างหลายเติมน้ำลงไปครับ นี่เลยพอให้น้ำเดือดนิดนึงเขาก็ใส่ต้นหอมแล้วก็ใบกะเพราสุดท้ายครับ หลังจากเติมน้ำไป ต้นหอมลงไปครับ คลุกเคล้า ความหอม สุดยอด สุดท้ายครับพี่น้องใบกะเพราเนี่ย ดับคาวได้เยอะ เอาลงไปเลย ตอนนี้ดับคาวได้สุดยอดเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วบานเนี่ย ไปพี่น้องไปกินกันบานเนี่ย หมกหม้อ พวงไข่ครับผม อ่าลงถ้วยพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมกหม้อพวงไข่ครับสูตร บ้านๆนี่ละ หอมหอมครับพี่น้อง สุดยอดครับเสร็จเรียบร้อย ราดข้าวสวยร้อนๆครับ ก็ต้องเสียทัพพีเลยนี่ สุดยอดเลยเนี่ย ไปกินกันครับ มาชิมกันครับพี่น้องนี่ หลังครัวครับเมนูหลังครัว ไปกินกัน อื้อหือ นัว ข้าวสวยร้อนๆครับ ไป ไปครับ กลมกล่อม นี่พวงไข่ครับสดบ้างพวงไข่พวงไข่ พวงไข่ครับ เยอะ